สำนักงานสถิติจังหวัดพังงานะคะ ได้มีการลงเรือค่ะฝ่าคลื่นลมไปสำรวจทำสำมะโนธุรกิจและอุตสาหกรรมในพื้นที่อำเภอเกาะยาวค่ะ ที่ท่าเรือบ้านท่าด่านตำบลเกาะปัญญีอำเภอเมืองจังหวัดพังงานะคะ นางสาวประภัยพุกงามสถิติจังหวัดพังงานำทีมคุณมาดีหรือว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดพังงาลงเรือโดยสารเดินทางไปที่อำเภอเกาะยาวค่ะ เพื่อที่จะไปสำรวจเก็บข้อมูลผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่ของอำเภอเกาะยาว ตามโครงการสำมะโนธุรกิจและอุตสาหกรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานแจงนับนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะต้องมีการนั่งเรือค่ะ นั่งเรือไปนะคะ ก็ฝ่าคลื่นลมไปนานกว่า สอง ชั่วโมง จากท่าเรือบ้านท่าด่านจนไปถึงท่าเรือเกาะยาว และต้องไปเช่ารถจักรยานยนต์ในพื้นที่แล้วก็ออกสำรวจในการทำการสำรวจทั้งสองเกาะ ตลอดจนได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่ทั้งเกาะยาวน้อยแล้วก็เกาะยาวใหญ่ค่ะ
โดยนางสาวประไพ พุกงามค่ะ สถิติจังหวัดพังงาค่ะ ก็ได้กล่าวค่ะว่า ระหว่างเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ของสำนักงานสถิติจังหวัดพังงาทำการสำรวจเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานที่แสดงให้เห็นโครงสร้าง และการกระจายตัวของสถานประกอบการประเภทต่างๆ ให้หน่วยงานภาครัฐนำไปวางแผนกำหนดนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจทั้งในระดับประเทศและระดับท้องถิ่น และใช้ประกอบการพิจารณากำหนดนโยบาย ออกกฎหมายและมาตรการต่างๆ เพื่อส่งเสริมและกำหนดทิศทางของภาคเอกชน ให้เป็นไปตามนโยบายที่กำหนดไว้ค่ะ
จึงขอเชิญชวนสถานประกอบการธุรกิจการค้านะคะ การบริการแล้วก็อุตสาหกรรมการผลิต ให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลค่ะ ทั้งนี้ข้อมูลที่ให้มานะคะ จะถูกเก็บเป็นความลับ แล้วก็รักษาความปลอดภัยของข้อมูลตามมาตรการของทางภาครัฐ และไม่นำไปเชื่อมโยงกับการเก็บภาษีอย่างแน่นอนค่ะ